สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถใช้งานสวยๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับ ผ่อนได้ด้วยครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทโดยประมาณนะครับ เน้นคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดหรือโทรไปเจรจาสอบถามนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ จะมีรายละเอียดนะครับ กับ HONDA CITY หนึ่งจุดห้า เครื่อง V-TEC นะครับ ไม่เคยติดแก๊สปี สองพันหนึ่ง นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ เซ็นทรัลล็อค แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรค สี่ล้อเลยครับ ลองชมดูนะครับ ราคาสดก็ราคานี้เลยครับ ใครจะซื้อไปใช้งานเจรจาได้เลยครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดนะครับ ใครจะจองจะมัดจำก็ทำได้เลยครับ รับประกันว่าได้รถแน่นอน ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สำหรับใครที่เน้นผ่อนนะครับ จัดการได้เลยนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ เครดิตดีก็ผ่อนได้ แบ็คลิสก็ผ่อนได้นะครับ ก็ลองโทรสอบถามในรายละเอียดนะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับ อยู่ที่สระบุรีนะครับเน้นโทรเจรจานะครับ ถ้ากลัวไม่ทัน จองได้ก็จองครับ มัดจำได้ก็ทำครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ รับประกันว่าได้รถแน่นอนนะครับ ถ้าเครดิตดีหรือแบ็คลิสก็จะเช็คตามสภาพคล่องทางการเงินของลูกค้านะครับ ฉะนั้นแล้วใครสนใจนะครับ ให้รีบโทรเจรจาสอบถามในรายละเอียดนะครับ ชี้เป้าให้เรียบร้อยนะครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำและเป็นตัวท็อปด้วยครับ เป็น Airbag เอ บี เอส ก็ดิสเบรก สี่ล้อนะครับ ระบบ ไฟฟ้าทั้งคันนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์นะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ เครดิตดีก็ผ่อนได้ แบ็คลิสก็ผ่อนได้ ให้รีบโทรเจรจานะครับ โทรได้โทรเลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ถ้าชอบและสนใจนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจหรือไปไม่ได้ก็โทรเจรจาสอบถามกันก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆนะครับ นำรถไปใช้งานนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างใช้งานได้ทันทีครับ รถเช็คและคัดมาแล้วครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สภาพโดยรวมใช้งานได้เลยครับ City เป็นรถที่ใช้งานง่ายครับ กระทัดรัด ตัวนี้ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ให้รีบตัดสินใจหน่อยนะครับ จอดไม่นานแน่นอนนะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ สภาพนี้ต้องถือว่าสวยครับ ราคาก็ดีงามครับ ตรงได้ผ่อนนี่แหละครับ ใครที่เครดิตไม่ดีลองโทรเลยนะครับ โอกาสดีๆแบบนี้จะได้นำรถไปใช้งานนะครับ รถสวยไม่มีชนหนักตัดต่อครับ สภาพสมบูรณ์ขึ้นอยู่กับว่าใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานถูกตาถูกใจนะครับ ถ้าเน้นเอาไปใช้งานน่าสนใจมากๆครับ เครดิตดีก็ผ่อนได้ เครดิตไม่ดีก็ผ่อนได้นะครับ ให้รีบโทรเจรจาสอบถามในรายละเอียดนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปจะมีเบอร์โทรหรือรายละเอียดคร่าวๆนะครับ และถ้าท่านสนใจจริงก็ให้รีบโทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ และก็ที่แน่นอนคือการันตีว่าได้รถแน่นอนนะครับ ถ้ามัดจำและรถไม่หายนะครับ ลองโทรสอบถามดูก่อนนะครับ